Mellow Podcasts. Mellow Music Release.
เอาละฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณเต่าวง Mild อยู่กับเราแล้วนะคะ ใครที่ดูเราผ่านทาง
สวัสดีครับ
Facebook Live นะคะ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย
ใช่แล้วครับ ทักทายพี่เต่าเลยแล้วกันเนาะ แล้วก็ต้อนรับคุณผู้ฟังจากทางบ้านด้วยที่ดูไลฟ์อยู่แล้วก็ฟังผ่านวิทยุด้วยนะครับ ตอนนี้ต้องถามเลยว่า เป็นยังไงบ้างพี่เต่าทำอะไรอยู่
ช่วงนี้เหรอครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าอยู่บ้านยาวๆครับ ก็เราก็ต้องปรับตัวว่า เอ๊ะ เราจะทำอะไรอยู่บ้านดี นอกจากเราจะทำเพลงเบื้องหลังแล้วเนี่ย ช่วงนี้ก็มีทำขายอาหารครับ แล้วก็ทำ อ่า เรียกว่า เคอร์ฟิวคาเฟ่ครับ เป็นเป็นช่องออนไลน์
อ่า
อ่า
ช่องออนไลน์ที่เราเอายกคาเฟ่
เฮ้ย
ยกคาเฟ่มาเล่นหลังเคอร์ฟิว อ่า
อ่า
ผมเพิ่งทำไปประมาณสองไลฟ์อยู่
ก็พี่เต่ามาวันนี้ก็มาฝากร้านนั่นเองนะครับผม
ครับผม
ล้อเล่นครับพี่ล้อเล่นล้อเล่น คือหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่เต่า ซึ่งพี่เต่าเนี่ยเป็นเป็นเอ่ออยู่วงไม้ก็หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นมือกีตาร์ให้วงไม้ใช่
ครับผม
อ่า แล้วก็ทำโปรดิวเซอร์ให้วง
ไหม
Mild หลาย ๆ เพลงด้วย
ใช่อีกนั้นผมไม่ไม่ต้องพูดแล้วแหละเนาะวงไม้คือวงอะไรทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแหละเอาเป็นว่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยพี่เต่าเขามาพร้อมกับโปรเจกต์พิเศษ
ครับ
ชื่อว่าเพลงไทยกอดไทยเป็นยังไงครับพี่
อ่าใช่ครับ
โปรเจกต์นี้
ก็ไทยกอดไทยเนี่ย คือเพลงเนี้ย ก็คือเริ่ม เริ่มโปรเจกต์เนี้ยจากที่ตอนที่เริ่มจากโควิดมันเริ่มแบบเริ่มเขาเรียกอะไร เริ่มมีผลกระทบกับทุกคนแล้วครับ คือเราก็ต้องเริ่มได้หยุดคอนเสิร์ตแล้ว
ค่ะ
ก็เลย เอ๊ะ เราจะทำอะไรให้สังคมได้บ้าง นอกจากแบบกักตัวอยู่บ้านเฉยๆเนี่ย จะทำอะไรได้บ้างก็เลยคิดว่า
ครับ
เออ เราถนัดในการเขียนเพลงทำเพลงครับ เลยลองโทรไปปรึกษาผู้ใหญ่ทางค่ายดูว่า เออ ผมขอลองทำเพลงเกี่ยวกับประมาณนี้ได้ไหม เกี่ยวกับประมาณนี้ได้ไหม ให้กำลังใจคนไทยได้ไหม ผู้ใหญ่เขาก็ไฟเขียวมา เราก็เลยรีบลงมือเลย รีบไปเขียนเลยครับ ก็ได้มาเป็นเพลงไทยกอดไทยเนี่ยครับ
อ่าซึ่งการทำงานนี้ก็เป็นการร่วมมือกับ
อืม
Spicy Disc แล้วก็มี M C O T แล้วก็มี แวม Asia แล้วก็มีศิลปินดารามากมายเลยทั้งพี่เกรซกาญจน์เกล้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่บอกไปพี่อ้วนเด่นคุณ
ค่ะ
พี่เล็กธีรเดช พี่สิงโตนำโชค พี่ป๊อก
ครับ
ผมวิบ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 
<laughs> ป๊อกมาด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็พี่เป้
แล้วก็มีเป้อ๋อแล้วก็ยังมีสงกรานต์
ครับผม พี่เป้ไฮล็อก
เป้นายทะเลาะนี่เพื่อนพ่อเธอไม่ใช่ไม่ใช่
พี่เป้วงใหม่ พี่เป้วงใหม่
เอ้ผมไม่
เป้วงไม้ครับผม เป้วงไม้
สงกรานต์ The Voice นะ แล้วก็ยังมีเอ่อส้มมารี
ครับ
มีเก็ตจาก The Roof ด้วยนะคะ แล้วก็มีฟุกซิตี้ไมล์แล้วก็มีพี่พีทธีระ มากันครึ่งวงการแล้วนะ
ใช่ครับ
เหลือใครไม่ใหม่ไหมคะ
นั่นน่ะสิครับ
มาเยอะมากคุณไปหลอกเขามายังไงคะคุณเต่า
นั่นน่ะสิ
คือ คือผมเพลงเนี้ยผมทำเสร็จใช่ไหมผมก็ส่งให้ที่ค่ายอ่ะ แล้วที่ค่ายเหมือน
เออ
เหมือนเขาคงมี connection อยู่แล้วครับ ผมก็ตอนแรกผมคิดว่า เออ คงทำแบบวงไม้ร้องให้เองอะไรประมาณเนี้ยครับ ที่ค่ายเขาก็ไปดีลมาติดต่อปั๊บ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  แล้วอีกวันเขาก็บอกเลยว่าเตาเนี่ยร้องศิลปินเป็นสิบคนเลยนะ เราก็บอกเอาแล้ว
โอ้โห
<laughs> เป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับ ค่ายเขาก็จัดมาให้ครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ produce ครั้งนี้มัน
มันยากหรือมันแตกต่างไหม
เออ
เป็นเออเป็นงาน produce เรียกว่าลักษณะใหม่เลยดีกว่าเพราะว่าผมเคยทำแต่กับศิลปินเคยทำแต่กับพวกนักดนตรีอะครับกับทางสายดาราจริงๆยังไม่เคยทำเต็มตัวแบบนี้งานนี้ถือเป็นงานแรกของผมที่ได้ได้ลุยกับทางดาราครับวันที่นัดอัดกันครับก็คือมาวันเดียวเลยครับมาวันคนละชั่วโมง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 นะครับตอนแรกก็กะว่าศิลปินเนี่ยคงไม่มีปัญหาละเขาคงร้องกันแป๊บเดียวเพราะท่อนมันก็ไม่เยอะดาราเราก็อาจจะเออเดี๋ยวเราก็ลุยกับเขาหน่อยกลายเป็นว่าดาราบางคนอัดเร็วกว่าศิลปินอีกครับ
เออ อืม
เออ
ง่ายกว่าอีกอย่างเงี้ย
<laughs>
ใช่
เออ
คือดาดาราร้องเพลงดีมากดีจริงๆครับ
เออมันก็ทำให้เราได้เห็นอีกศักยภาพหนึ่งในมุมของเขานะเพราะส่วนใหญ่เราจะเห็นเขาแบบเล่นละครแสดงเดียวพอมาร้องเพลงอย่างน้องเกรซเนี่ยคืออึ้งไปเลยเต้นก็เก่งร้องเพลงก็ดี
ใช่ครับ ผมไม่ไม่เคยหรอไม่เคย
เออคุณเจอคุณเกรซครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ
น้องเกสร้องเพลงดีมาก เกสร้องเพลงดีมากครับดีแบบดีจริงลองลองตามไปดูรายการที่เขาออกก็ได้ครับคือโอ้โหเสียงแบบนักร้องอ่ะเสียงเขามีแบบเสียงทรงพลังอะครับไม่ใช่เสียงอืมลองไปดูครับแล้วเวลาเข้าห้องอัดนี่คือเทคเดียวก็ผ่านแล้วแต่ผมก็แบบ
เออ เนาะ เธอเธอดูปลื้มเขาว่าเธอดูปลื้มเขาผิดปกต
อ่ะขออีกขออีกขออีก
เดี๋ยวนะครับ
ิ
ไม่ไม่มีลำเอียงไม่มีลำเอียง
มันมีหลายคนนะพี่เต่านะ
<laughs>
เราว่าโอกาสหน้าเราอาจจะได้เห็น Mild featuring กับเกรซกันเก้านะ
ก็เป็นไปได้นะครับผมโอ้
ได้ไหม น่าสนใจมากน่าสนใจมากและนอกจากนี้เห็นว่ามีเอ่อพี่สิงโตนำโชคมาด้วย
พี่สิงโตอัดคนแรกเลยครับโอ้โหพี่สิงโตก็ความ
อ่า
musician ของเขาผมชอบเขาเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วครับเขามาเขาก็จัดให้เลยแบบตามสไตล์เขาเลยผมก็โอ้โห
เออ
ตัวจริงตัวจริงคนนี้
ผมก็บอกโอ้โหพี่ ใช่ผมพี่ดีมากเลยอ่ะเขาบอกโอ้ยเอาอีกเอาอีกพี่สิงโตเขาบอกเอาอีกเอาอีกเขาคงแบบอยากใช่ใช่อยากให้เราเลือกหลายๆเทคนะครับ
สนุกไง
ซึ่งตอนนี้โปรเจกต์นี้ก็เรียบร้อยแล้วเป็นชิ้นเป็นอันพร้อมปล่อยให้ทุกคนได้ฟังได้ชมแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับตอนนี้ก็ launch เรียบร้อยแล้วนะครับใน YouTube ก็มีแล้วเนาะชื่อว่าไทยกอดไทยครับ
อ่าก็คือติดตามได้ทางช่องทาง
ผม
YouTube Channel แล้วก็ของ YouTube ของ Spicy Disc ใช่ไหมครับพี่ แล้วมีที่ไหนอีกบ้างครับนอกจากนี้
อ่าอ่าใช่ครับ YouTube Spicy Disc ครับเอ่อ Facebook Spicy Disc ที่ลงไปแล้วเนาะครับโปรเจกต์นี้ไทยกอดไทยมีที่ไหนอีกบ้างมี JOOX Spotify Apple Music ลงไปทุกอย่างเลยครับตอนนี้
แอบได้ยินว่ามีของเอ่อมีของเว็บแวมเอเชียด้วย
search หาได้เลยครับ
แล้วก็แฟนเพจของแวมเอเชียก็ไปติดตามได้
อ่า ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นี่พี่เขาแต่งตัวเข้ากับคอนเซ็ปต์เพลงไทยกอดไทยมาเป็นตเป็นธงชาติไทยเลยอะ
เออเฮ้ยผมก็ไม่ได้
เออว่
ใช่ไหม
สังเกต
ะ
นี่พี่ตั้งใจวะพี่ตั้งใจวะ
เออว่ะ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจครับ
เออเราไปทักเขาว่าเขาเหมือนมาริโอว่ะแต่พอจริงๆเออเขาเป็นธงชาติไทย
หมายถึงว่ามาริโอเมาเลอร์
<laughs> มาริโอบราเตอร์สิ <laughs> เนี่ยกระโดดชนเหตุใหญ่เลยนะคะ
เออ
เอาล่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะเป็นตัวแทนสำหรับเพลงนี้หน่อยอยากจะบอกอะไรคนไทยสำหรับช่วงเวลานี้คะคุณเต่า
ครับผมก็ผมนะครับขอเป็นตัวแทนของคนไทยหลายๆคนแล้วกันเนาะให้ ทุกคนนะครับผ่านพ้นช่วงนี้ไปได้นะครับกำลังใจตอนนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะฮะก็มีอะไรก็ส่งกำลังใจให้กันนะครับอย่างใครท้อใครไม่มีกำลังใจลองมาฟังเพลงนี้ก็ได้ครับเพลงนี้จะพูดไปถึงกำลังใจล้วนๆเลยครับการส่งใจไปถึงใจไทยกอดไทยใช้ใจกอดใจครับผม
โอ
ฝากด้วยครับ
โอ้เยี่ยมอ่ะเยี่ยมอ่ะ
้ยจบสวยอ่ะ
นี่คิดสดนะครับเนี่ยไม่ได้อะไรไม่ได้เตรียมเลยนะ
เออ
ผมจดมาผมจดมา
สุดยอด และและนอกจากเพลงนี้แล้วค่ะมีผลงานอะไรให้เราติดตามอีกไหมคะ
ช่วงนี้ครับผลงานของของ เอาของส่วนตัวก่อนก็ได้ครับตอนนี้ผมทำ ช่องอยู่ครับใน Facebook ตามไปได้ชื่อ Curfew Cafe นะครับเป็นคาเฟ่ที่ เล่นกันหลังเคอร์ฟิวเรียกว่าหลังสี่ทุ่มเนี่ยออกไปไหนไม่ได้ละใครที่คิดถึงบรรยากาศที่แบบเอ๊ะอยากฟังดนตรีสดๆอยากอยากเขียนขอเพลงให้นักดนตรีอยากเขียนให้ศิลปินนี่ฮะตามมาที่
เออ
Curfew Cafe นะครับ ทุกอาทิตย์ครับ
คาเฟ่คาเฟ่นี้เป็นขายกาแฟหรือว่าขายอะไรอะคะ
อ่าชช่วงนี้ขายขายความสุขครับ
อ่าต
ขาย entertainment
<laughs>
อบ
ก่อนครับ
ทุกคนตอบคำถามได้ดีจริงๆ
ส่วนจะมีอะไรขายก็เดี๋ยวแล้วแต่ลูกค้า
ครับ
เออมันต้องอย่างนี้เฉียบ
<laughs> แล้ว แล้วก็ช่วงนี้
คือคือมีทุกวันเคอร์ฟิวคาเฟ่นี่คือมีทุกวันใช่ไหมครับพี่
ส่วนเรื่องงานเพลง มีทุกอาทิตย์ครับตอนนี้อาทิตย์ละสองวันครับตั้งไว้เป็น
ทุกคืน อ๋อ วันไหนบ้างครับพี่
พฤหัสกับวันเสาร์ครับ
อ่าโอเค
อ่า
เดี๋ยวอาจจะขยับเป็นพุธกับเสาร์เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วสุดวันนี้เป็นพฤหัสนี้ครับติดตามได้ครับห้าทุ่มครับผม
เดี๋ยวตามไป
มีมีใครมาแจมบ้างไหม
ส่วนงาน เอ่อตอนนี้เป็นผมกับคุณเป้แท็กเริ่มกันสองคนอยู่ อนาคตมีแจมแน่นอนจีบไปเพียบเลยครับแต่ต้องต้อง
อืม
เออ
มันต้องรอหลังช่วง เคอร์ฟิวนิดนึงเพราะว่า
ห้ามห้ามอ่าครับ
อ่าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าใครมาแจมเนี่ยต้องอยู่กับผมถึงตีสี่เดี๋ยวเขาจะไม่ได้นอนเอา
เข้าใจเข้าใจ
<laughs> ข้างบ้านด่าอีก
ครับผม
เอาสุดท้ายนี้ครับผมพี่ต่อครับรบกวนฝากงานเพลงนี้หน่อยไทยกอดไทยให้คุณผู้ฟังทุกๆคนหน่อยครับผม
ครับก็ ฝากเพลงนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคนไทยทุกคนด้วยนะฮะไทยกอดไทยนะครับใครหมดกำลังใจใครอยากได้กำลังใจเปิดเพลงนี้ฟังนะครับหรือใครที่อยากช่วยเหลือนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการส่งต่อกำลังใจได้นะครับรายละเอียดอยู่ใน description YouTube Spicy Disc ในเพลงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับทุกคนครับใจกอดใจไทย
ขอบคุณ
ขอบคุณค่
กอดไทยไปด้วยกันครับ
ครับพี่เต่าครับอ่ะ
ะ
ครับ
พวกเราขอบคุณพี่เต่าวงไม้ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปฟังเพลงดีกว่าถ้าใครคิดว่าโอ้โหพี่เต่าแต่งตัวเข้ากับธีมขนาดนี้เราคุยกันถึงศิลปินที่มาแจมมากขนาดนี้เพลงจะเป็นยังไงไปฟังเพลงกันดีกว่าครับไทยกอดไทย
Mellow Music Release.